แน่ใจวินอย่าพูดอย่างเดียวไหนทำดิ
เฮ้ย นายกเนี่ยการที่เล่นยกมา ไม่ถามก็จะทำ
โอ้โหชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอท่าทีมใหม่ ห้าสี่
ภาพประจำทีมนะ
ทำพร้อมกันนะห้าสี่สามสอง
โอ้โหชมพู
อะไรยังไงคะนี่คือท่า
ท่าประจำทีมครับผม
ท่าประจำทีม
คิดค้นโดยเจ๊ใหญ่ของเรา
ไม่ไม่อันนี้มันยังไม่มีดนตรีไงมันมีเพลงมีจังหวะมันจะเข้าแบบ
จังหวะจะเป็นไงครับ
อันนี้มันก็เลยเป็นแบบคู่หูชมพู ก็เลยย้อยๆหน่อยเออ ได้เห็นนางเอกแล้วเป็นไงบ้างคะกับท่านี้
ครับ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเจ๊เจ๊
เมื่อกี้เห็นซ้อมแล้วแม่ดูแข็งแรงมากเลยค่ะ
ครับก็เตรียมตัวครับผมเตรียมตัวมาดีครับผมไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับ
ฟิตร่างกายมากี่วันสิบวันขึ้นฟิตร่างกายมาสิบวันแล้ว
ฟิตร่างกายมาสิบวันก็เละมาเมื่อวาน ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะถามลูกทีมหน่อยถามลูกทีมหน่อยค่ะตูนปาถามลูกทีมหน่อยพร้อมกันไหมคะวันนี้ลูกทีม
พร้อมไหมพร้อมมากค่ะขอหนักแน่นกว่านี้ได้ไหมคะพร้อมมากค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมแค่ไหน
พร้อมมากค่ะ
ดีมาก
เป็นยังไงเห็นทีมนู้นแล้วเห็นทีมนู้นแล้วยังไงอยากจะบอกว่า
ชิลสบายดูดูหัวหน้าทีมเราแต่ละคน
ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน
เย้สวัสดีครับผมผม
กำลังเตรียมท่าเธออยู่
ใช่เขากำลังเตรียมท่าเธอนะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ผมแอมพีรวัตรกุลนันท์วันครับ
ค่ะมิวสิริรพัฒน์กองตการนะคะ ก็มาพบกันในกิจกรรมของเราในวันนี้คู่ปรับ
ฉบับหัวใจ Happy Together ครับผมกับการแข่งขันเกมสนุกสนานนะครับไปในบรรยากาศแบบพี่น้องกันเอง เป็นการแบบคืนกำไรให้แฟนคลับ
กองถ่ายของละครคู่ปรับฉบับหัวใจแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน
ทำไมฮะ
เสียงบินเข้า
ไม่ไม่ได้ถ่ายละครอยู่
ไม่ได้ถ่ายละครอ๋อ
อันนี้ก็ติดตลอดเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวถามน้องธันวากับการต้องมาประกบคู่กับน้องกรีนเป็นครั้งแรก
ครับก็เรื่องนี้นะฮะมาประกบคู่กับพี่กรีนเป็นครั้งแรกครับ
ครับผม
ดีใจมากๆครับที่ได้เล่นละครกับพี่กรีนนะครับเพราะว่าผมเป็นแฟนคลับ เอ เอฟ อยู่ครับ
นี่ เห็นไหม
เป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไรฮะ
อ้าวไม่ใช่
ใครเหยียบ
พี่พี่เอฟเอฟเหรอครับเนี่ยผมนึกว่าน้องกรีนเดอะสตาร์ จิบเลย โอ้โหมุกนี้เครื่องบินดังมากนะฮะเครื่องบินดัง
เครื่องบินไปไกลเลย
อ๋อเหรอเอามามาต่อต่อต่อครับน้องทัน
อ่าครับผมก็ก็ก็สนุกดีฮะในกองก็มีแก๊งแก๊งแก๊งเด็กๆครับผมๆได้ย้อนวัยมาเป็นนักศึกษาอีกทีหนึ่ง
เด็ก เออได้ย้อนวัยมาเป็นนักศึกษาฮะแล้วส่วนน้องกรีนเป็นไงบ้างครับน้องกรีนทำงานกับธันวาครั้งแรกครับ
โหเป็นคนที่เข้าถึงยากมากค่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่น <laughs> เราเล่น
ไม่เลย
ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกกับธันวาด้วยค่ะ ก็ก็ก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานค่ะอืมสนุกดีอ้าวเงียบคือ
ครับผมไม่ใช่หมายถึงไงเขากำลังฟังไอ้เงียบนี่ไม่ได้แบบ คือดีกว่าเราพูดไปปุ๊บแล้วทุกคนคุยกัน
อ่าค่ะใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาตั้งใจฟังเรานะครับผม
ค่ะ
อ่ะส่วนมาน้องน้องพิมพ์ฮะเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็รู้สึกเอ่อดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคน เพราะว่ารู้สึกจะเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนเลยในเรื่องนี้ ก็สนุกสนานมากค่ะ เพราะว่าปกติละครที่ผ่านๆมาจะไม่ได้ค่อยได้ร่วมงานแบบวัยวัยเดียวกัน
ค่ะ
อ๋อปกติโดนแบบข้ามวัยหรือว่าหรือว่าน้อยกว่า หรือปกติเราจะแก่สุด
ใหญ่ๆไป
อ๋อเป็นรุ่นใหญ่
ก็เล่นละครกับแบบวัยแบบพี่แอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ไงบอกแล้วแอมเนี่ยมันแก่แล้วอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ
อ่าได้ข่าวว่าเรื่องนี้เขามีคู่จิ้นคู่ใหม่เกิดขึ้นด้วยพี่ตุ๊กตุ๊กกับน้องชอบเบิ้ลใช่ไหมคะเป็นยังไงกระแสตอบรับ
เออ
คู่จิ้นคู่นี้
ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่ากระแสตอบรับดีแล้วก็แบบแฟนๆชอบก็เลยเกิดการจิ้นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนอินแล้วก็เชียร์คู่เราด้วย
ไม่ต้องแฟนครับ พี่ดูครั้งแรกพี่ยังชอบเลย
ชอบชอบชอบ
ชอบน้องทั้งคู่อ่าเฮ้ยจริงๆ ผมชอบจริง น่ารักดี เออ เป็นแบบ เป็นชีวิตที่มันมันแบบ เฮ้ยมันเจ๋งดีอ่ะ น่ารักดีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เป็นไงฮะน้องเมฆ
ครับ ก็เป็นการทำงานที่สนุกมากครับ ถือเป็นเรื่องแรกที่เมฆได้เล่นเต็มๆครับ
ครับ
ก็ได้เจอพี่ๆทุกคน
เดี๋ยวนะ คือได้เล่นเต็มๆหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราไปเล่นเรื่องอะไรมา
ก่อนหน้านี้เล่นเรื่องพราวผมออกนิดๆแป๊บๆ
อ๋อเรื่องพราว
ได้เต็มๆเจอพี่ๆที่น่ารักทุกคน
ครับผม
ได้ข่าวเรื่องนี้ต้องขับตุ๊กๆด้วยต้องไปหัดขับตุ๊กๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ทำการบ้านเป็นอย่างดี
แอบไปเรียนขับตุ๊กๆมาก่อนแล้วก็ขับวันจริงเป็นไงบ้างคะ
เรียนแล้วเหรอ
เรียนแล้วค่ะ
ทำไมถึงชื่อว่าชอบเบิ้ลครับ
คะ
ทำไมถึงชื่อว่าชอบเบิ้ล
หลายหลายคนคือเข้าใจผิดชอบเบิ้ลนึกว่าแบบเบิ้ลแบบเบิ้ลเบิ้ลอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่ค่ะเพราะมันมีมันมีซีนที่
เป็นอะไรเป็นอะไรเขากำลังจะเล่าเนี่ยใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรล่ะเออไปต่อต่อ
จริงๆคือ วันแรกที่เราเจอกันเรานั่งตุ๊กๆแล้วคือเราก็พักไปไปหยุดจอดพักก็เลยซื้อของซื้อของกินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราซื้อทุกอย่างมาสองอย่างทุกอย่างสองอย่าง
อ๋อเหมือนซื้อลูกชิ้นก็ซื้อลูกชิ้นสองไม้
ใช่เราซื้อมาเยอะมากเราซื้อทีละสองพี่ตุ๊กก็เลยถามชอบเบิ้ลเหรอ
อ่ะอีกคู่หนึ่งนะคะ
อ่าอีกคู่หนึ่งคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักเหมือนกัน
เออได้ข่าวมีปาก
เรียกได้ว่ากวนเท้ากันทั้งคู่นะฮะเปิดมาวันแรกก็กัดกันเลย เป็นไงฮะ
บ้าเราไม่ใช่หมาพี่
อ้าวไม่ใช่หมายถึงเขาเรียกว่าเป็นคู่กัดกันเออ
ใช่ค่ะก็
น้องตูนยังไง
คือแต่คือตูนน่ะเล่นกับวินแล้วสนุกมากเพราะว่าวินเขาก็จะเป็นคนที่ชอบพูดกวนๆอยู่แล้ว
อ๋อ
พูดกวนๆหรือพูดไม่รู้เรื่องนะ
เนี่ยจะบอกว่าเขาเล่นเป็นตัวจริงของเขาเลยใช่ไหม
นี่เล่นเป็นตัวเองเหรอครับคุณเนี่ย
ตัวเองสุดๆเลย
ไม่ครับคือเราอาจจะเข้าถึงตัวละครก็ได้ครับ
อ๋อ
พอนอกฉากก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
บทบทบทอื่นไม่เห็นพี่จะเข้าถึงแบบนี้เลย
เขาเรียกว่าไม่วาง character
เออ
อิน
นะ
ใช่ปะ
โดนลุมอ่ะพี่
ไม่เป็นไรอยู่เคียงข้างพี่เสมอ
ไม่แต่วินอยู่ในกองนี้คือทุกคนรักวินมากเลยนะ
นี่ไงเห็นไหมวิน
จริง
รักยังไงน้องตูน
ทำไมเราเราไม่รู้สึกเลยอ่ะ
คือรักแบบว่า คือรักอยากให้วินพักผ่อนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือไม่อยากให้น้องวินมากองถ่าย คือไม่อยากให้วินมากองถ่าย วินครับไปทำคดีอะไรมา
มีอะไรแก้ตัวไหมลูก
มีอะไรจะแก้ไหมครับ
กระดาษทิชชู่ไหม
ทำไมครับ
เนี่ยขี้งอนขี้งอนพี่แอมวิน
อ๋อเป็นคนขี้งอนใช่ไหม
เฮ้ยใครว่าผมไม่เคยผมไม่เคยงอน
ขี้งอนจริงปะจริงปะ
เออ
บ้าเหรอทำไมอ่ะ อ่ะเงียบอย่างเงียบสิ
เงียบสิอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
มีอะไรพี่ทุกคนรักพี่ทุกคน
ครับ
คือวินเนี่ยอยู่ในกองเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นลูกรักของผู้กำกับ
ครับ
คือทุกคนก็เลยหมั่นไส้
อ๋อ
ก็เลยชอบแกล้งเหรอ
อ๋อนี่คุณเป็นลูกรักลูกกับ
แต่จริงๆพี่ไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นลูกรักผู้กำกับอ่ะ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
นึกนึกว่าทุกคนเกลียดวินอยู่แล้ว
วินน้อยใจนะวินน้อยใจ
ร้องไห้ละ
วินน้อยใจ
ไม่ได้ให้พูดคนสุดท้ายเลยปิดไม่เป็นเลยทีนี้
โดนลุมเลยนะฮะอ่ะเป็นไงอ่ะทีนี้เราให้คนอื่นเงียบบ้าง ให้คุณพูดบ้างละถึงคิวคุณพูดละ
แน่ใจนะ
เป็นไงคุณรู้สึกยังไงได้ทำงานกับพี่ๆทั้งหมด
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะ ที่เห็นเมื่อกี้คือความรู้สึกของผม
พูดก็ไม่พูด
อ๋อเหรออ่ะโอเคงั้นข้ามเลย
อ่ะ
ให้เขาพูดหน่อยเลย
ครับก็รู้สึกเอ่อดีใจครับที่ได้เจอกับพี่ๆทุกๆคนนะครับ
ครับ
ผมก็เป็นน้องเล็กสุดนะครับ
ไม่ใช่แล้วพี่ผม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 น้องเล็กสุด
อ่าได้เจอกับพี่ตูนพี่กรีนนะครับ ก็ดีดีดีใจครับผมได้เจอพี่ๆเจเจนะฮะ
อืม
ก็น่ารักทุกคนครับวันนี้โดยเฉพาะวันนี้ดูครับทรงผม
ผมชอบ
น่ารักไหมฮะผมชอบ
ทรงอะไรครับ
อะไรสี่ลูกบาทห้าลูกสิบบาทอะไรนะ
คือตอนเช้ามา
มันมี inspiration
นี่ไปแวะซื้อไส้กรอกมาก่อนใช่ไหม
แต่น่ารักดีนะทรงนี้
ฉันว่าแล้วว่าทำไมทุกคนถึง
ก็บอกแล้วว่า
ฉันเริ่มดูออกแล้ว
ทำไมครับ
ก็เนี่ย
ก็คุณเป็นคนอย่างนี้ไง
พี่พี่ก็เกลียดลูก
คุณเป็นคน
ก็กำลังจะบอกว่าน่ารักไง
อ๋อ
เออทำไมเราบอกว่าน่ารักก็จะเกลียดเราเหรอ
นี่
นี่นี่เขาคง character ในเรื่องไว้ได้ดีมากเลยนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้ธันวาฝากอะไรกับเอ่อแฟนๆละครสักนิดนึงดีกว่ากับละครเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากด้วยนะฮะแล้วกันนะครับสำหรับเอ่อคู่ปรับฉบับหัวใจนะฮะตอนนี้กำลัง on air อยู่เลยนะฮะก็เอ่อสนุกเข้มข้นแน่นอนครับผม
ครับผมน้องกีน้องกี
ก็อยากให้ติดตามนะคะ เพราะละครเราแบบกำลังดำเนินไปอย่างว่าโอ้ยสนุกมาก แล้วก็ทุกคู่ก็กำลังเหมือนแบบคลี่คลายปมอะนะคะ แล้วก็
เริ่มเริ่มรักกันแล้วเริ่มรัก
อะไรนะ
คลี่คลายคลี่คลี่คลายนะฮะ
ไม่ใช่ขี้ใครอะคะคลี่คลาย
ขี้ผมเนี่ยแหละแอะ
ค่ะก็อยากให้ดูแล้วหลังๆ มันจะมีแบบซีนที่มันแบบน่ารักแล้วก็ซีนที่เหมือนแบบเราจะมีดราม่าแล้วก็มีเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่อนข้างเยอะมันก็เป็นละครที่สะท้อนสังคมสอนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ดูได้ตลอดมันมีแบบแทรกความฮาด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้ติดตามดูค่ะ
ครับ ฮะโอเคนะฮะ เราจะถ่ายรูปหรือไง
ใช่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมร่วมกันเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนเหงื่อโดนนู่นโดนนี่เลยเดี๋ยวงานภาพเราไม่สวย เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเอาเอาเลยค่ะมาเลย ตั้งแถวข้างหน้าไหมตั้งแถวข้างหน้าได้เลยไหม
ไปเลยลูกอ่า
อ่ามา นั่งบ้างยืนบ้างนะคะ สลับสลับกันไป อ่าในขณะที่ให้ทีมงานของเราจัดที่จัดทางกันอยู่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เอ่อให้ผู้โชคดีทั้งหมดในวันนี้นะคะ กับนักแสดงได้มาร่วมสนุกกันใช่ไหมคะแอม
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เรามีเกมเพียบเลยใช่ไหมคะเท่าที่เราอ่านสคริปต์กันมานะได้ข่าวว่าเกมวันนี้นี่โหดโหดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ วันนี้สนุกสนานกันแน่นอน เพราะว่าดาราของเราวันนี้ก็เตรียมตัวมาเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ครับ คือฟิตร่างกายมาประมาณสามอาทิตย์ก่อนจะมางานแข่งขันในวันนี้
เรียกได้ว่าจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
ครับผิดเพียงแปดครั้งถึงเก้าสักที่ไหน
จะลองให้จบเพลงเลยดีไหมคะ
ตัวผู้พันนี้อ่ะไม่ใช่
อ่าเย้
เอ้าคือคักเลยหนึ่งสองสามเย้
เนี่ยเช้าเช้าก็จะแบบนี้แหละเนาะ
ใช่ยกมือระวังบางคนน่ารักหนึ่งสองสามเย้โอเคฮะจะเป็นเหมือนคนพิการหน่อยคุณดู โอเคครับพร้อมหรือยังครับน้อง
ๆพร้อมไหมคะ
พร้อมนะฮะพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมแล้วครับแต่ธันวาบอกไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราทุกคนเรารอธันวาก่อนรอธันวา
ไม่ใช่ครับพร้อม พร้อมแล้ว เอาครับพี่หมิวอธิบายเกมหน่อยดีกว่า
แบ่งฝ่ายกันเลยดีกว่านะคะเราจะให้สีชมพูอยู่ทางไหนสีเหลือง
ตามสีเสื้อนะฮะชมพูอยู่ขวามือผมนะครับ